ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอก มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่ได้มอบเพียงความรู้ แต่สร้างโอกาสให้กับชีวิต และหล่อหลอมเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณค่า ที่นี่คือบ้านแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่เลขที่ 202 หมู่ 1 ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งปัจจุบันมีนายชนัตพล ช้างน้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนประจำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพราะความฝันของนักเรียนแต่ละคนแตกต่างกัน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 จึงเปิดเส้นทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อรองรับทุกความถนัดและทุกความฝัน โดยทางโรงเรียนมีกิจกรรมเสริมเย็น ที่จะคอยส่งเสริมความถนัด ความชอบของนักเรียนในแต่ละด้าน ประกอบด้วย กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาฟุตซอล กีฬาตะกร้อ
นี่ได้หนึ่งช็อต
กีฬาเทเบิลเทนนิส กีฬาเปตอง ด้านดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ ทุกกิจกรรมพร้อมพัฒนาศักยภาพตามความถนัดของแต่ละคน ด้านแผนการเรียนที่เปิดสอนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีทั้งหมด 6 สายการเรียน ประกอบด้วย 1. สายการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านการคิดอย่างเป็นระบบ การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล 2. สายการเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่ผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างลงตัว 3. สายการเรียนศิลป์ทั่วไป เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านภาษา สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ 4. สายการเรียนกีฬา เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และระเบียบวินัยควบคู่กับการเรียนรู้ทางวิชาการอย่างเหมาะสม 5. สายการเรียนพาณิชย์บัญชี ทวิศึกษา เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดการธุรกิจ การเงิน และการบัญชี อย่างเป็นระบบและสามารถนำไปใช้ได้จริง 6. สายการเรียนอุตสาหกรรม เป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านงานช่างและงานอุตสาหกรรม ควบคู่กับความรู้ทางวิชาการที่จำเป็น นอกจากการเรียนในห้องเรียน เรายังให้ความสำคัญกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อปลูกฝังวินัย ความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม และจิตอาสา ด้านสิทธิประโยชน์ที่ได้รับเมื่อเข้ามาเป็นครอบครัวราชประชานุเคราะห์ 59 ชุดนักเรียน ชุดลูกเสือเนตรนารี ชุดกีฬา กระเป๋านักเรียน ฟรีค่าเล่าเรียน ชุดเครื่องนอน ชุดลำลอง เสื้อวอร์ม ของใช้ส่วนตัว ฟรีค่าอาหาร 3 มื้อ ฟรีค่าสาธารณูปโภค ฟรีรองเท้านักเรียน รองเท้าลูกเสือ รองเท้ากีฬา ชุดนักศึกษาวิชาทหาร ทางโรงเรียนออกให้ 50% ทุนการศึกษาต่างๆ อาทิเช่น ทุนสำหรับนักเรียนเรียนดี ประพฤติดี ยากจน เป็นต้น และทุนการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาตามความสนใจ ด้านงานกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ เน้นการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติจริง ให้นักเรียนมีทักษะติดตัว สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างอนาคตด้วยสองมือของตัวเอง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่ใช่เพียงสถานศึกษา แต่คือบ้านแห่งการเรียนรู้ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ